สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กอล์ฟ Engineer Tutor เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับพี่มีเฉลยข้อสอบ NETSAT นะครับของอมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มาให้น้องๆได้ลองดูนะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีข้อไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ โอเค ไปได้เลยครับ โอเคครับ ก่อนในการทำข้อสอบนะครับ พี่อยากจะแนะนำเว็บทำข้อสอบออนไลน์นะครับ Quiz Engineer Tutor นะครับ โดยที่สามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท quiz ดอท engineer ขีดกลาง tutor ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ทางสถาบันของเรานะครับ ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับในการทำข้อสอบออนไลน์นะครับ น้องๆสามารถเข้าไปทำข้อสอบออนไลน์กันได้เลยนะครับ ในนั้นก็จะมีข้อสอบหลากหลายที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NETSAT เป็นโอ้มีมีค่อนข้างเยอะเลยครับ มีหลายชุดด้วยนะครับ น้องๆเข้าไปทำข้อสอบกันได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อสอบกันได้เลยนะครับ มาดูข้อนี้นะครับ กราฟของระบบสมการในข้อใดมีคำตอบคำตอบเดียวนะครับ การที่จะบอกได้ว่าสมการใดมีคำตอบคำตอบเดียวเนี่ย สมการนั้นน่ะจะต้องเป็นลักษณะของการตัดกัน อย่างเงี้ยครับ มี x กับ y ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสมการนะ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะครับ เส้นตรงสองเส้นตัดกัน นี่แหละครับ คือมีคำตอบเดียวนะครับ เราจะพิจารณาอย่างนี้นะครับ กราฟในระบบสมการเชิงเส้นเนี่ย มันจะมีกันทั้งหมดสามแบบนะครับคำตอบนะ อย่างแรกก็คือมีคำตอบเดียว อ่า มีคำตอบเดียว เพราะฉะนั้นลักษณะกราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ อันที่สองก็คือไม่มีคำตอบนะครับ ไม่มีคำตอบเนี่ยให้เรานึกเลยว่ามันต้องเป็นเส้นขนานกัน ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเส้นขนานถูกไหมครับ ถ้าเป็นเส้นขนานเนี่ยน้องสังเกตเลยว่า มันจะไม่มีตรงไหนที่มันจะสามารถมาตัดกันได้เลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคำตอบเลยก็คือแสดงว่า แอล หนึ่ง เนี่ยขนานกับ แอล สอง เป็นเส้นตรงสองเส้นขนานกัน อันที่สามก็คือมีหลายคำตอบนะครับ มีหลายคำตอบนับไม่ถ้วนนะครับ นับไม่ถ้วน ถ้ามีหลายคำตอบเนี่ยแสดงว่าจะต้องเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกัน อ่ะ ก็คือ แอล หนึ่ง จะต้องเท่ากับ แอล สอง นะ จำคอนเซปต์ไว้ก่อน ถ้ามีคำตอบเดียวเส้นตรงสองเส้นต้องตัดกันที่หนึ่งจุด ถ้าไม่มีคำตอบเส้นตรงสองเส้นจะขนานกัน ถ้ามีคำตอบหลายคำตอบแสดงว่าเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันนะครับ คอนเซปต์ของเราคือแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพิจารณานะครับว่าเส้นตรงเส้นไหนที่มีสมการมีคำตอบเดียวนะครับ เราก็อาจจะพิจารณาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเนาะ แต่อันนี้ก็คือคอนเซปต์ที่เราต้องรู้ก่อนนะครับ โอเค พี่ขอเคลียร์หน้านี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะดู choice ทีละตัวเนาะนะครับ ดูข้อหนึ่งก่อนนะครับ ข้อหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะว่าเส้นตรงสองเส้นนี้มันมีลักษณะเป็นแบบใดนะครับ ตัวนี้พี่ย้ายข้างนะ พี่จัดรูปตัวนี้เนาะ เป็น เก้า เอ็กซ์ ลบ สิบสอง วาย เท่ากับ สามสิบหก นะครับ เอาสามหารนะ หารทั้งซ้ายทั้งขวา มันจะได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย นะ เท่ากับ สิบสอง เนี่ย น้องสังเกตดูไหมว่ามันเป็นเส้นเดียวกันเห็นปะเนี่ยครับ มันเป็นเส้นเดียวกัน ถ้าเป็นเส้นเดียวกันแสดงว่ามีหลายคำตอบนะ ข้อกอไก่ไม่ถูกนะครับตัดทิ้ง ดูขอไข่บ้างเนี่ย ขอไข่เนี่ยพี่เล็งดูแล้วเฮ้ยมัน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 ได้วะใช่ ก็คือคำว่าใช่ก็คือ ลักษณะเส้นตรงสองเส้นนี้ไม่ไม่ขนานไม่เป็นเส้นเดียวกัน แสดงว่ามันต้องตัดกันที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่กาเลยขอไข่อ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูคอควายว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้พี่พามาดูนิดนึงเนี่ยน้องจะเห็นว่าเส้นตรงสองเส้นนี้นะครับมันขนานกัน เวลาที่เราต้องการหาความชันเส้นตรงนะครับ มันได้เป็นลบ a ส่วน b เนาะ เราสามารถเขียนสมการเส้นตรงในรูปทั่วไปได้แบบนี้นะ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์นะครับโดยที่เราสามารถหาความชันของมันได้ก็คือลบ a ส่วน b นะอ่ะพี่ขอแก้นิดนึงนะเป็น a ใหญ่กับ b ใหญ่แล้วกันเนาะ a ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า x เนาะ b ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า y เพราะฉะนั้นพี่หาความชันของเส้นนี้อ่ะมันก็คือเป็นลบสามส่วนด้วยลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ ขอโทษทีนะลบสามส่วนหนึ่งก็คือได้ลบสาม เพราะฉะนั้นความชันเส้นนี้เป็นลบสามเนาะ มาดูเส้นนี้บ้างนะครับลบ a ส่วน b ก็กลายเป็นลบสามส่วนด้วยหนึ่งเหมือนกันก็คือได้ลบสามแสดงว่าสองเส้นนี้มีความชันเท่ากันนะ ถ้ามีความชันเท่ากันแสดงว่าสมการสองเส้นนี้ขนานกันเนาะ ถ้าความชันเท่านะ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เนี่ยแสดงว่า แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล สอง นะครับแต่ถ้า เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยแสดงว่า แอล หนึ่ง นะตั้งฉากกับ แอล สอง อันนี้ต้องจำไว้นะครับเป็น concept เนาะในที่นี้ความชันเท่าแสดงว่าคอควายเนี่ยเป็นสองเส้นที่มันขนานกันขนานกันแสดงว่า ไม่มีคำตอบนะครับไม่มีคำตอบเนาะ อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะตัดทิ้งนะครับเดี๋ยวมาดูข้ององูเนาะข้ององูนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนาะพี่จัดรูปสมการนิดนึงนะงองูจะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง วาย เท่ากับลบหกนะครับเอาสองหารทั้งสองฝั่งนะ สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับลบสามนะครับเนี่ยน้องสังเกตไหมว่ามันเป็นเส้นเดียวกันเลย สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับลบสามอันนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับลบสามเห็นปะเป็นเส้นเดียวกันแสดงว่ามีคำตอบมากมายนับไม่ถ้วนข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นะครับนอกนั้นไม่ถูกเลยนะครับนอกนั้นไม่ถูกเลยข้อสองเนี่ยข้อกอไก่เนี่ยเป็นเส้นที่มัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้นเส้นเดียวกันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันเนาะส่วนคอควายเป็นสองเส้นที่ขนานกันงองูก็เป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันนะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ โอเคครับไม่ยากนะครับหลักในการพิจารณาเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับกราฟของสมการในข้อใดนะครับมีหลายคำตอบ อ่ะกราฟของสมการในข้อใดมีหลายคำตอบ เวลาที่เราต้องการดูนะครับว่ากราฟไหนมีหลายคำตอบก็อย่างที่พี่ได้พูดไปเนาะขั้นแรกก็คือว่าสมการนั้นนะจะต้องเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่า สมการไหนที่มันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ดูคร่าวๆก่อนจริงๆเราไม่ต้องคิดทุกอันก็ได้นะเราลองดูคร่าวๆก่อนนะครับตัวไหนที่มันมีโอกาสเหมือนกันก็แสดงว่าน่าจะใช่เนาะอ่ะอย่างดูกอไก่อย่างเงี้ยนะครับพี่เอา เอาสองหารตลอดนะมันจะกลายเป็น x บวกด้วย ห้า วาย เท่ากับห้า เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมเส้นตรงเส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่เลย นะครับจบเลยนะข้ออื่นไม่ถูกแน่นอนนะครับน้องลองไปดูแล้วกันเนาะ ข้ออื่นยังไงก็ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ พอเรามี concept ปุ๊บมันจะทำได้ง่ายขึ้นเนาะ ข้อสอบ NETSAT วิชาคณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นข้อสอบที่ยากเหมือน PAT หนึ่งนะครับ แต่ว่าน้องอาจจะต้องพอเข้าใจ concept ของในแต่ละเรื่องเนาะ แล้วเอามาประยุกต์ในการทำนะครับ โอเคครับ วันนี้ข้อสอบ สอง ข้อนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของระบบสมการเนาะอ่าหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของเส้นตรงอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งในข้อสอบ NETSAT เนี่ยข้อสอบที่เป็นระบบสมการหรือว่าเส้นตรงพวกนี้นะครับ มันจะมีออกทุกปีอยู่แล้วนะครับสองข้อนี้นะครับน่าทำให้น้องๆพอมี concept ในการทำข้อสอบแนวๆนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วนะครับ ก่อนปิดคลิปในวันนี้นะครับ พี่ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเรานะครับ เวลาที่เรามีข้อสอบใหม่ๆ น้องจะได้เข้ามาศึกษาเข้ามาดูกันนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ